สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันสามรอบเลยเนาะ วันนี้คลิปสามแล้วเนาะ ยังไม่แน่ใจจะได้อัปโหลดหรือเปล่าคลิปหนึ่งคลิปสองนะคะ <laughs> แล้วก็รวมถึงคลิปนี้ด้วยนะคะเอ่อคุณแม่กำลังจะทำมื้อเย็นนะคะเอ่ออะไรอะแกงเขียวหวานไก่นะคะ แล้วก็ผัดผักรวมนะคะ ผัดผักรวมยังไม่แน่ใจจะใส่กุ้งหรือว่าหมูเนาะ ก็คุณแม่หั่นไอ้ มะเขือม่วงอะเนาะ aubergine หั่นไปแล้วนะคะ แล้วก็เอ่ออันนี้กำลังจะหั่นไก่นะคะ พอดีว่าหั่นหั่นมะเขือม่วงแล้วก็ ครัวคุณแม่ก็ระวุ่นตลอดนะทุกคนระวุ่นตลอดนะคะ ครัวคุณแม่เออแฮร์รี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ เออเล่น iPad ไปแล้วก่อนแล้วกันนะลูกนะ หั่นมะเขือม่วงไปแล้วค่ะทุกคนแช่น้ำเกลือเนาะ soak with salt เออมันจะได้ไม่ดำเนาะทุกคนค่ะ แล้วก็อืม หั่น หั่นอะไรอ่ะ เอ่อพริกนะคะ พริกที่จะไว้ใส่นะคะ แล้วก็ อันนี้ล้างแล้วแล้วก็หั่นนะคะ แล้วก็อันนี้คุณแม่ใช้ไอ้ basil leaf ของฝรั่งนะทุกคนของฝรั่งนะคะ มะละกอทุกคนค่ะจะตำจะตำส้มตำด้วยแต่คุณแม่ชิมดูแล้วทุกคนตอนแรกที่คุณแม่ชิมเอ่อก่อนหน้านี้ไอตอนที่แม่ทำคลิปที่สองตอนที่สับเสร็จใหม่ๆอ่ะคุณแม่ว่ามันรสชาติมันโอเคมันใช้ได้เนอะทุกคนแต่พอคุณแม่ชิมอีกเนี่ยปรากฏว่ามันขมคุณแม่ก็เลยยังไม่แน่ใจว่า จะได้ตำหรือเปล่าแล้วประเด็นคือเราก็สับแครอทอ่ะปนไปแล้วอ่ะทุกคนเออนะคะก็อืมยังไม่แน่ใจ เราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะทำแกงเขียวหวานก่อนนะคะทุกคน มีไก่ซื้อไก่มาเมื่อวานเป็นไก่แบบมีมีหนังติดอย่างนี้แต่ว่าพอดีว่าเมื่อวานทำกับข้าวไปแล้วบางส่วนแล้วกลัวว่ามันจะไม่พอเนาะก็เลยไปซื้อมาแบบเป็นไก่แบบไม่มีหนังอย่างนี้นะคะมาเพิ่ม แฮร์รี่โอเคไหมคะลูก แฮร์รี่ แฮร์รี่ แฮร์รี่
Yeah.
โอเคไหมลูก หนูขึ้นไปอยู่กับดาดาข้างบนก็ได้นะ ป๊าป๊าเขาไปเดินป๊าป๊าเขาไปเดินเขาไป hiking มาแล้วทีนี้มันฝนตกเนาะแล้วทีเนี้ยมันลื่นแล้วก็เตือนแล้วว่าไม่ควรจะไปเนาะเพราะว่ามันมันฝนตกอะทุกคนเออเขาก็ชวนเราเรากับลูกนะคะเอ่อคุณแม่กับลูกแต่คุณแม่ก็ไม่ไปนะคะแฮร์รี่ก็ไม่ไปเนาะเพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันลมแรงอะเออก็เลย เขาไปเดินได้ประมาณสองชั่วโมงแล้ว แล้วเอ่อ กลับมาพร้อมกับ <laughs> เปียกโซกนะคะ แล้วก็ลื่นนะคะ ลื่น ลื่นล้มเนาะ คุณแม่ก็เลยบอกว่าฉันเตือนแล้วว่าไม่ควรจะไป เพราะว่า มันสภาพอากาศอย่างเงี้ย เราไม่ควรที่จะแบบว่า มันก็เหมือน risk assessment เนาะทุกคนที่แบบว่า จะ crazy ไปทำไมอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่อยากจะห้ามสามีเพราะว่าเออเขาอยากจะไปก็ให้เขาไปอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้ไปด้วยเนาะเพราะเราก็มีงานเยอะเนาะ อืม นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้เขามาเขาก็อาบน้ำก็เลยนั่งอยู่ข้างบน โอเค มาหั่นไก่ เดี๋ยวคุณแม่จะใช้ไก่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไก่ที่ จากเซนซี่ก่อนไก่ โอเคไหมหนูไปไหนมาลูก ไปห้องน้ำไปห้องน้ำเหรอลูก
Yeah.
ไม่อยู่กับดาดาข้างบนใช่ไหม
No.
Why? Hmm? Why not stay with Dada upstairs? ไก่หั่นเป็นชิ้นเฉียงๆแล้วกัน
She's a good. Yeah.
Deploy parachute. Other way, other way, other way, other way. That is the problem with your parachutes.
แฮร์รี่เบาๆครับลูก
The parachutes keep on working wrong.
มันจะดีมากเลยนะ ถ้าสามีซื้อไอ้ซื้อมีดให้ใหม่เนี่ยอืม